はい้ขอบคุณมาก This is a melon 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 <laughs> <A color. S 3> <'s> melon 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 m m e l o o n m melon o n melon m e m e l o o l o n melon m e l n melon melon m l l o n n m e e l o n e l o n n m e n m e o n m e o n And this is a knife you know knife In Thai say meat this is a ข u a n you know ขวานปัง okay s <S yes อะไรวะ wow, wow. okay for you this one มลลอนมลอนมลอนเลยตั้งตั้งม Mel ลลอนมลมัลอนเมลอนและสไูจนโอเคผมว่าไอ้ขอจานหน่อยได้ไหม y ย a ่แฮ i อาจารย์ ขอช้อนหน่อยได้มหมยูโ you น know ช้อนสปูนโอเคสปูน is this is this o m e what is this is <it> this นี่คือไนมน์ฮะอืมฮึ่อึมจังได้โอ้จับได้ ฟุ่มฟุ่มว้าวเร็วเร็วใช่นะต้องต้อง อนี่สิอรียมันอร่อยมันว้าวโซ่อลายชิ้อร่อยชิ้ว้าวเซี่คือเฉยชิ้อันนี้ไข่อันนี้ไข่มือคุณแม่มียเชฟเอง I am a duck ああ。<ス><ス>